ตกเย็นครูลักษณ์ก็เข้ามาทำกิจกรรมกับน้องๆนักล่าฝันเหมือนเช่นเคยนะครับ
แนะนำให้รู้จักกับคุณบัณฑิตอึ้งรังษี เราอาจจะเคยเห็นในโฆษณาโทรทัศน์ที่บอกว่าซ้อมแล้วก็ซ้อมแล้วก็ซ้อมเป็นแชมป์โลก conductor
อ๋อ นี่ครับ
มีอะไรที่จะแนะนำให้เขา วิธีคิดหรืออะไรไหมครับที่จะเสริมความมั่นใจหรือว่า จะต้อง พยายามจะต้องมุ่งอะไรยังไงครับ
ครับ สิ่งแรก มีผมว่าคิดว่ามีสองเรื่อง เรื่องแรก preparation คือ
การเตรียมตัว
ใช่ทุกคนเตรียมตัวมาเรียบทุกคนนะผมว่าโอเคเตรียมตัวมาได้ถึงระดับหนึ่งนะเตรียมตัว เอ่อโอเคเตรียมตัวเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ โอเคเพราะว่าเทคนิคของเรา เอ่ออยู่อยู่ตัวแล้วเนี่ย พอถึงวันงานโอเค performance การแสดงเนี่ย เป็นเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดคือคุณเตรียมตัวดีแค่ไหนถ้า perform แล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์
ไร้ค่า
ใช่เพราะตอนนั้นคือเป็นเป็นที่ที่แต่ว่า
ที่สุด
อืมแต่เรื่องที่สองเนี่ยคือที่สำคัญมากคือความแสดงเนี่ย ถ้าคุณโชว์ให้คนดูเห็นว่าคนคนดูหรือกรรมการเนี่ยว่าคุณรัก รักเพลงนั้นจริงๆรักสิ่งที่คุณกำลังทำอันเนี้ยคุณถึงแม้ว่าเทคนิคคุณไม่ perfect ไม่อะไร มันชนะใจคนได้ ครับ
ขอบคุณมาก
ฝันได้เรียกรวมเหล่านักล่าฝันเพื่อเดินทางไปตัดสินชะตาชีวิตกันที่ Thunder Dome ครับ เพราะวันนี้จะมีคนกลับมาที่บ้าน เอ เอฟ เพียง ห้า วี เท่านั้น
อ่ะ ครั้งที่เก้าแล้วนะ ครั้งที่เก้าแล้วเหลือแค่ครั้งเดียวมันมันมีอะไรจะเหลือบ่ากว่าแรงแล้วมีแต่ต้องสนุกที่สุด มีความสุขที่สุด กล้าที่สุด มันที่สุด ดีที่สุด โดยที่ไม่ต้องแคร์ใดๆเลย ให้สติสตังค์อยู่กับเนื้อกับตัว
บัติการล่าฝันจาก หก นักล่าฝันของ ยู บี ซี Academy Fantasia
หนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวางน้ำมา มายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลงจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทาง ที่เลือกเดิน